บทที่ห้า คนกับสัตว์ คนบางพวกในโลกนี้ ได้กล่าวความจริงไว้อย่างนี้ว่าการเก็บไม้ที่ลอยน้ำขึ้นมายังดีกว่าช่วยคนอกตัญญูบางคนขึ้นจากน้ำ พระเจ้าพรหมทัต ทรงมีพระโอรสทรงพระนามว่า เจ้าชายทุตถะ เจ้าชายทรงมีพระนิสัยหยาบคาย เวลาตรัสสนทนากับใครนั้น จะต้องด่าหรือไม่ก็ตบตีไปด้วย จึงทำให้ผู้คนทั้งในและนอกพระราชวังเกลียดชังมาก ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นฤาษี พระสารีบุตรเกิดเป็นงู พระโมคคัลลานะเกิดเป็นหนู พระอานนท์เกิดเป็นนกแขกเต้า ส่วนพระเทวทัตเกิดเป็นเจ้าชายทุตถะ วันหนึ่ง เจ้าชายทุตถะทรงมีพระประสงค์จะลงเล่นน้ำในแม่น้ำคงคา จึงตรัสสั่งให้ข้าราชบริพารพาพระองค์ไป พอดีกับเวลาที่เสด็จ ไปถึงนั้น เกิดฝนตั้งเค้า เมฆดำทะมึนลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า ทั่วทุกทิศมืดจนแทบมองไม่เห็นอะไร เฮ้ย ทำไมพวกเจ้าไม่พาข้าไปอาบน้ำวะ เจ้าชายตรัสตะคอกถาม อากาศไม่ดี ฝนกำลังจะตกพระเจ้าข้า ข้าราชบริพารคนหนึ่งกราบทูล ฝนตกเป็นเรื่องของฝน แต่ข้ากำลังจะลงเล่นน้ำมันเรื่องของข้า ไม่เกี่ยวกัน เจ้าชายไม่ฟังเหตุผล ไป พวกเจ้าพาข้าไปเดี๋ยวนี้ ไป พวกเจ้าพาข้าไปเล่นน้ำเดี๋ยวนี้ ข้าอยากจะไปเล่นกลางแม่น้ำเลย ดีเหมือนกัน ข้าราชบริพารกลุ่มหนึ่งคิดอยู่ในใจ เราจะได้หาโอกาสฆ่าไอ้คนชั่วนี้เสียเลย อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน ข้าราชบริพารกลุ่มนั้น ครั้นคิดตกลงร่วมกันอย่างนี้แล้ว ก็รีบเข้าประกบเจ้าชายทุตถะ แล้วพาไปกลางแม่น้ำทันที ขณะนั้นก็เกิดพายุพัดฝนตกหนักน้ำป่วนเป็นคลื่นใหญ่ พวกเขาฉวยโอกาสตอนชุลมุนนี้ ปล่อยเจ้าชายให้ลอยน้ำไปตามกระแสคลื่น เพียงลำพัง และตนเองก็รีบว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง เจ้าชายอยู่ไหนล่ะ ข้าราชบริพารกลุ่มที่อยู่บนฝั่งถามหาเจ้าชาย เมื่อเห็นพวกเขาขึ้นฝั่งมาตามลำพัง ไม่รู้เหมือนกัน พวกเราไม่รู้ ตอนเมฆตั้งเขาฝนตกหนัก พายุพัดแม่น้ำปั่นป่วน พวกเราเห็นเจ้าชายดำน้ำ เข้าใจว่าพระองค์คงเสด็จขึ้นฝั่ง จึงพากันว่ายน้ำตามมา พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่หรือ ข้าราชบริพารกลุ่มสังหารทำเป็นไม่รู้ แล้วข้าราชบริพารทั้งหมด ก็กลับมาเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต และกราบทูลเรื่องเจ้าชาย ทุตถะ หายตัวให้ทรงทราบ โธ่ลูกพ่อ พระเจ้าพรหมทัตทรงอุทานด้วยความเสียพระทัย แล้วรับสั่งให้กลับไปค้นหาที่ฝั่งแม่น้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่มีใครพบเจ้าชายเลยแม้แต่เงา ฝ่ายเจ้าชายทุตถะ ลอยไปตามกระแสน้ำ ทรงตกพระทัยมาก ร้องให้คนช่วยตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีใครช่วยได้เพราะฝนตกหนักและคลื่นแรงมาก กระแสน้ำพัดพาพระองค์ไปอย่างรวดเร็วจนมาพบขอนไม้ท่อนหนึ่ง ลอยมาใกล้ๆ จึงรีบคว้าแล้วขึ้นไปนั่งบนขอนไม้นั้น ครู่ต่อมามีสัตว์สามตัวที่เดือดร้อน เพราะฝนตกหนักท่วมครั้งนี้ มาอาศัยอยู่บนขอนไม้นั้นด้วย ก็คืองู หนู และนกแขกเต้า ฝนหยุดตกเมื่อตอนมืดแล้ว ทั่วทั้งแม่น้ำมืดสนิทและเวิ้งว้างน่ากลัว กระแสน้ำยังคงพัดขอนไม้ลอยไปเรื่อยๆ ตกเที่ยงคืนจึงลอยมาถึงบริเวณหน้าอาสม ฤาษีได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังมาอย่างโหยหวน แล้วก็ให้รู้สึกสงสาร ฤาษีอย่างเราจะปล่อยให้คนตายต่อหน้าต่อตาไม่ได้ ฤาษีคิดพลาง ตรงไปยังท่าน้ำ แสงไฟจากอาสมทำให้พอมองเห็นท่อนไม้ได้ลางๆ ฤาษีตัดสินใจกระโจนลงแม่น้ำ และว่ายไปลากขอนไม้มาที่ฝั่ง และปลอบเจ้าชายทุตถะให้หายกลัว อย่ากลัวเลยพ่อหนุ่ม เจ้าปลอดภัยแล้ว ฤาษีปลอบพลาง ประคองเจ้าชายขึ้นฝั่ง นอกจากช่วยเจ้าชายแล้ว ฤาษียังช่วยสัตว์สามตัวนั้นด้วย แล้วพาคนและสัตว์ไปยังอาสมของตน สัตว์สามตัวนี้เป็นสัตว์เล็กแล้วก็อ่อนแอกว่า ส่วนพ่อหนุ่มคนนั้นแข็งแรงกว่า เราควรช่วยสัตว์ที่อ่อนแอกว่าก่อน ฤาษีคิดแล้วจึงก่อไฟให้สัตว์สามตัวนั้นก่อน แล้วจึงมาก่อไฟให้เจ้าชายทุตถะผิงภายหลัง ถึงคราวจะให้อาหารก็ให้สัตว์สามตัวนั้นก่อนเช่นกัน แล้วจึงมาให้เจ้าชายทุตถะภายหลัง เจ้าชายทุตถะทรงโกรธต่อการกระทำของฤาษีมาก ฤาษีองค์นี้แทนที่จะให้เกียรติเราก่อน แต่มันกลับไปให้เกียรติเจ้าสัตว์สามตัวนั้นก่อน จำไว้ ไอ้ฤาษีโง่ เจ้าชายคำรามก้องอยู่ในพระทัย เจ้าชายทุตถะและสัตว์อาศัยฤาษีอยู่ได้สามวัน จนร่างกายแข็งแรงดีแล้ว ประกอบกับกระแสน้ำลดลงอยู่ในระดับปกติ จึงลาฤาษีกลับที่อยู่ของตน งูกล่าวว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ท่านมีพระคุณต่อข้าพเจ้ามาก ข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้ยากไร้ ชาตินี้มาเกิดเป็นงูเฝ้าทรัพย์สี่สิบโกฏ อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำด้านเหนือจากนี้ไป หากท่านมีความจำเป็นจะใช้สอย ก็บอกข้าพเจ้ามา ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้น ข้าพเจ้ายกให้ท่านได้ เวลาที่ท่านไปที่นั่น จงเรียกว่า เจ้าตัวยาว ข้าพเจ้าจะเลื้อยมาหาท่าน หนูกล่าวว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นหนี้บุญคุณท่านมาก ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกัน กับงูคือไม่เป็นผู้ยากไร้ ชาตินี้เกิดมาเป็นหนูเฝ้าทรัพย์สามสิบโกฏ อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำใต้ที่อยู่ของงูลงมานิดหน่อย หากท่านมีความจำเป็นจะต้องใช้สอยก็บอกข้าพเจ้ามา ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้น ข้าพเจ้ายกให้ท่านได้ เวลาที่ท่านไปนั่งที่นั่น จงเรียกหนู แล้วข้าพเจ้าจะวิ่งมาหาท่าน นกแขกเต้ากล่าวว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่มีทรัพย์สมบัติเป็นของของตนเอง อย่างงูกับหนู แต่ข้าพเจ้ามีญาติพี่น้องมาก หากท่านมีความต้องการใช้ข้าวเจ้าที่เกิดขึ้นเองในป่า ก็จงบอกข้าพเจ้า เวลาที่ท่านไปหาข้าพเจ้าจงเรียกว่า นกแขกเต้า แล้วข้าพเจ้าจะบินมาหาท่าน แล้วบอกญาติพี่น้องให้ช่วยกันคาบเอาข้าวเจ้า มาให้ท่านได้หลายเล่มเกวียนทีเดียว ฤาษีผงกศีรษะรับคำพูดของสัตว์ทั้งสามนั้น แล้วหันมาทางเจ้าชายทุตถะ เจ้าชายทุตถะยังแค้นเคืองฤาษีอยู่ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาท จึงตรัสว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นเจ้าชายรัชทายาทของพระเจ้าพรหมทัต เมื่อใดที่ข้าพเจ้าได้ขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อนั้น ขอให้ท่านไปหาข้าพเจ้าได้เลย ข้าพเจ้ายินดีถวายการบำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่ เมื่อคนและสัตว์จากไปแล้ว ฤาษีก็อยู่ในอาสมนั้นต่อไป จนเมื่อได้ทราบข่าวว่าเจ้าชายทุตถะได้เสวยราชสมบัติแล้ว จึงต้องการทดลองคนและสัตว์เหล่านั้นดู ฤาษีไปหางูก่อน พอได้ยินเสียงเรียกเจ้าตัวยาวเท่านั้น งูก็รีบเลื้อยออกมาหาฤาษี แสดงความเคารพ แล้วรีบบอกทันทีว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ทรัพย์สี่สิบโกฏฝังอยู่ที่ตรงนี้ ท่านจงขนไปให้หมดเถิด เอาไว้ให้จำเป็นก่อน แล้วจะมาเอา ฤาษีกล่าวแล้วขอบคุณงู จากนั้นจึงเดินทางไปหาหนูต่อไป พอได้ยินเสียงเรียกว่าหนูเท่านั้น งูก็รีบออกทำความเคารพฤาษี แล้วบอกทันทีว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ทรัพย์สามสิบโกฏฝังอยู่ที่ตรงนี้ ท่านจงขนไปให้หมดเถิด เอาไว้จำเป็นก่อนแล้วจะมาเอา ฤาษีบอกหนูพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณหนู แล้วจากนั้นก็เดินทางไปหานกแขกเต้า พอได้ยินเสียงเรียกว่านกแขกเต้าเท่านั้น นกแขกเต้าก็รีบมาหา และแสดงความเคารพฤาษี และบอกทันทีว่า ท่านฤาษีผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะรีบไปบอกญาติให้ขนข้าวสาลี ที่เกิดขึ้นเองในป่ามาให้ท่านนะ เอาไว้ให้จำเป็นก่อนแล้วค่อยขนไปให้ ฤาษีกล่าวขอบคุณนกแขกเต้า จากนั้นเดินทางไปเมืองพาราณสีเพื่อทดลองน้ำพระทัยของเจ้าทุตถะ ฤาษีไปถึงเมืองพาราณสี แล้วก็เข้าไปพักค้างคืนในพระราชอุทยาน รุ่งเช้าจึงเข้าไปภิกขาจารในเมือง พระเจ้าทุตถะ กำลังเสด็จเลียบเมืองอยู่ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นฤาษีแล้วจำได้ และเมื่อทรงหวนนึกถึงเหตุการณ์ครั้งหลัง ก็ทรงพระพิโรธขึ้นมาทันที เจ้าฤาษีชั่วช้า เห็นจะมาขอข้ากิน พระเจ้าทุตถะ ตรัสกับอมาตย์ที่ตามเสด็จ ข้ารำคาญเต็มทีโว้ย ไปพวกเจ้าไปจัดการมัน อย่าให้มันเห็นข้า จับมัดแขนไพล่หลังเดินตีไปตลอดทาง แล้วลากตัวไปตัดหัวนอกเมือง เอาหลาวเสียบประจานไว้ ฝ่ายอมาตย์ได้ฟังดังนั้นก็รีบไปจัดการตามพระประสงค์ ไม่ได้ขัดขืนเลยแม้แต่น้อย แม้จะถูกตีก็ไม่ได้ขอร้องไห้คร่ำครวญ หรือว่าแสดงความโกรธออกมา เพียงแต่พูดว่า คนบางพวกในโลกนี้ได้กล่าวความจริงไว้อย่างนี้ว่า การเก็บไม้ที่ลอยน้ำขึ้นมายังดีกว่าช่วยคนอกตัญญูบางคนขึ้นจากน้ำ อมาตย์และผู้คนทั้งหลายได้ยินฤาษีพูดเปรยๆขึ้นมาอย่างนั้นก็ชักเอะใจ อมาตย์และผู้คนทั้งหลายได้ยินฤาษีพูดเปรยๆขึ้นมาอย่างนั้นก็ชักเอะใจ จึงถามฤาษีถึงเหตุผลที่กล่าวเช่นนั้น ฤาษีได้เล่าความจริงทั้งหมด พอได้ทราบความจริงนั้นเข้า อมาตย์และผู้คนทั้งหลายก็พูดกันว่า พระเจ้าทุตถะช่างเลวชั่วชาติเสียจริง ไม่รู้แม้แต่บุญคุณของคนที่ช่วยชีวิตตนเอาไว้ อย่างนี้แล้วพวกเราจะไปอาศัยพระองค์ได้อย่างไร ความเกลียดชังที่สะสมมานาน ประจวบกับความโกรธครั้งนี้ ส่งผลให้ชาวเมืองกรูกันเข้าไปกระชากพระเจ้าทุตถะ ลงจากคอช้างพระที่นั่ง แล้วรุมกระทืบจนสวรรคต และทิ้งพระศพไว้ที่บนคูเมืองนั่นเอง ต่อจากนั้น พวกเขาจึงมองหาคนที่จะมาเป็นกษัตริย์ของพวกตน เมื่อไม่เห็นใครอื่น จึงชวนกันไปนิมนต์ฤาษีให้สึกมาครองราชสมบัติ ฤาษีเห็นประโยชน์ที่จะทำให้บ้านเมืองสงบสุขได้ จึงรับแล้วสึกมาครองราชสมบัติโดยธรรมครั้นครองราชสมบัติแล้ว พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ก็เสด็จไปเยี่ยมสัตว์ทั้งสาม คืองู หนู และนกแขกเต้า ทรงรับทรัพย์ที่งูกับหนูถวาย แล้วนำมาเข้าเป็นของหลวง แล้วทรงรับสั่งให้รับสัตว์ทั้งสามนั้น มาอยู่ด้วยในพระราชวัง ทรงรับสั่งให้สร้างปล่องทองคำให้งูอยู่ ให้สร้างถ้ำทองคำให้หนูอยู่ และให้สร้างกรงทองคำให้นกแขกเต้าอยู่ พระราชทานข้าวตอกคลุกน้ำผึ้งให้แก่งู และนกแขกเต้าทุกวัน ส่วนหนูรับสั่งให้พระราชทานข้าวสารหอม พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ทรงปกครองแผ่นดินให้สงบร่มเย็นตลอดรัชกาล ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือใครโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนั้น ย่อมจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เสมอเหมือนฤาษีที่ช่วยเจ้าชายทุตถะและสัตว์ทั้งสาม แล้วได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าฉะนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ